สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องขิงค่ะ วันนี้
สวัสดีครับมานะโมครับ
วันนี้นะคะน้องขิงก็จะมากิน
เป็นฝ่าย
กินกันเลยหิว กินนะ
อร่อย
เคี้ยวเบาๆค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
มาแล้วเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เอ็ม สิบเจ็ด กับแพรวพราว สวัสดีค่ะ วิรตามาแล้ว สวัสดีจ้า เก้าร้อย คนนะคะ เมื่อกี้มาจาก TikTok ได้เห็นน้องนโมสวยเสริมสวยไหมคะ น้องนโมบอกว่าสวยจังเลยวันนี้
ไดเอท
เข้าในเอามือออกอย่าเอามือบังน้อง อืม อย่าเอามือบังน้อง น้องอย่าถือนะเออ น้องถือเคี้ยวเบาๆจ้ะลูกสวัสดีค่ะน้องออนชาแนลสวัสดีจ้า
กินตอนนี้มา
ทำไมวันนี้ แม่ไลฟ์แนวตั้งเพราะว่าแนวนอนมันไปไม่ได้นะคะชวนเพื่อนๆกินด้วยสิลูก
หิว
เดี๋ยวพอกินเฟรนช์ฟรายเสร็จก็จะกินข้าวข้าวข้าวเย็นนะคะ
หนูกินแค่ห้าคำพอ
ซอสอ่ะเป็นซอสยังไง
ซอสซอสมะเขือเทศแก้วหมดแล้วแต่ซอสพริกไม่เคยกินเลย
นี่กินอย่างเดียวจริงๆเลยนะ
ใช่หิว
หิวใช่ไหม
อืม
เอฟ ซี นะคะ น้องน้ำขิง น้องแพรวพราวบอก น้องแพรวพราวตามมาจาก TikTok ไหมจ๊ะเคี้ยวเบาๆค่ะลูกไหนลองเคี้ยว
วันนี้เลยค่ะ
<laughs> น่ารักน้องออนว่ะอะไรกันกระจกใช่ไหม
เป็นเสียงตีชิงหรือเก่ง
อย่าเอามือบังน้องทำไมกลัวน้องแย่งซีนหรือไงต้องเอามือบังน้องตลอดเนี่ย
แย่งซีน
ตามมาจาก TikTok นะคะ แม่อยู่นี่นะคะ แม่อยู่ข้างๆ แม่อ่านแม่อยู่
จะคิดว่าหา
อันนี้ไม่นานสุด
จะคิดว่าหาไปไหนนะอยู่ข้างๆ
อยู่ข้างๆนะคะ ชอบเอามือขึ้นมาบังน้องจริงๆเอามือเก็บได้ไหมเนี่ย
มัน
มือข้างเนี่ยเอาเก็บได้ไหม
มันคันมือ
ยังไง
แล้วใครที่กินฟรีไฟก็ต้องทำแบบนี้แหละค่ะ
แล้วมือเอาลงไม่ได้ <laughs> เอามือลงไม่ได้ ใช้มือข้างนู้นหยิบไม่ได้แล้วไง
ถ้าหยิบก็จะ
<laughs>
แล้วมือข้างนี้ก็จะมาแบบนี้เหมือนกัน
ก็มือ
ตอนนี้น้อง
ยกมือขึ้นแล้วก็
น้องนโมถูกเบียดไปอยู่นอกกรอบ
ตูเบียร์เกือบจะตก
<laughs> น้องนโมถูกเบียดไปอยู่นอกกรอบแล้วนะคะ ตอนนี้มือพันกันหมดแล้ว ผมกำลังจะลงไปในซอสแล้วนะคะ ช่วยนั่งใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ช่วยนั่งกันใหม่ได้ไหมคะ
คันมือถ้าไม่ยกอ่ะ
ยกอีกแล้ว
น่า
นี่ตอนนี้ซอสมะเขือเทศหมดแล้วนะ กินซอสพริกบ้างทีเนี้ย
ยกอีกแล้ว
ต้องพูดตลอดเวลาเลยหรือไง
ไม่ต้องพูดก็ได้ กินไป
ก็พริกลองชิมดูดิ
ยก
มือว่า
เผ็ดใช่ไหม
อืม
ตอนทั้งหมดต้องเป็นของพี่
อ้า
โอ้ โย โอ้ no
อ่ามีซอสเหลืออีกไหม
แล้วกันจิ้มตาน้องเลย แล้วกันจิ้มตาน้องเลย
กินไม่ลง
เพื่อนๆไปดูคลิป เอ่อ เปิดบัญชีเงินฝากของน้องน้ำขิงหรือยังคะ
ตอนเช้า
แม่ปามสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคลิปล่าสุดใน TikTok แม่ใช้แอปนะคะ ใช้แอปเดียวกับที่น้องนโมสวยเมื่อกี้
โอ๊ย
น้องนโมหน้าเรียวเชียวค่ะในแอป
แม่ไม่ซอสอีกไหม
พอแล้ว โอเค ปิดคลิป ปิดไลฟ์ พรุ่งนี้มาไลฟ์อีกนะคะ มาดูกันว่าน้องน้ำขิงจะกินอะไรนะคะ
แม่พรุ่งนี้โรงเรียนเปิด
ก็ตอนที่น้องกลับมาแล้วไง
พี่เกียจ
พวกนี้ลงแม่พวกนี้โรงเรียนเปิดเหรอ
กันบัตร
จ้า
อนุก็เปิดเหรอ อนุก็เปิดอ่ะ
จ้า
ทำไมเปิดทุกโรงเรียนหรือยังนะ
จ้า
จ้า จ้าอย่างเดียวเลย
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย ไปด้วย
บางอีกแล้ว ตอนก็
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บางเนี่ย